ครับอันนี้ก็เป็นน้ำที่เกิดจากฝนตกในพื้นที่ตำบลวังไม้ขอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีปริมาณมากนะครับ จะสังเกตว่าจะกัดเซาะถนนบางส่วนแล้วนะครับ ซึ่งตกเยอะมากนะครับ ข้างหน้าเป็นทุ่งนานะครับอันนี้ก็เป็นถนนในเขตพื้นที่หมู่สองตำบลวังไม้ขอนนะครับ ก็จะสังเกตว่าน้ำที่ไหลมาจากทิศเหนือก็จะไหลมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีการกัดเซาะถนนขาดไปบางช่วงแล้วนะครับ นะครับ จะสังเกตว่าน้ำอ่าก็ไหลแรงพอสมควรนะครับ ซึ่งนาข้าวที่เห็นเขียวๆนู่นนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะท่วมแล้วนะครับ เนาะน้ำก็ไหลลงสู่ทะเลสาบวังไม้ขอนนะครับได้จำนวนเยอะเลยนะครับ ผมลองเดินลงไปดูนะ แรงลึกโอ้ลึกเดินหัวเข่านะครับ ประมาณมากกว่าห้าสิบเซนนะครับเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่น้ำไหลกัดถนนในพื้นที่การเกษตรของหมู่สองตำบลวังไม้ขอนนะครับ ซึ่งจะไหลไปทางใต้นะครับน้ำไหลแรงมากนะครับอ่าทุกท่านลองจินตนาการดูนะครับว่านาเขียวๆนั่นจะรอดไหมครับเนาะถ้าน้ำไหลไปเยอะขนาดนี้นะครับน้ำไหลแรงมากครับผมยืนโอ้โหเซเลยนะครับน้ำปริมาณมหาศาลนะครับ ไหลลงสู่ทะเลสาบวังไม้ขอนนะครับ ซึ่งฝนตกลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นาข้าวพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ไร่ก็จะจมน้ำแล้วก็เกษตรกรซึ่งราคาข้าวก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับ ต้องมาประสบปัญหาน้ำท่วมอีกนะครับ ก็ภาพที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นบริเวณพื้นที่ตำบลวังไม้ขอน อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ หลังระเบียงกาแฟ น้ำ ปริมาณมากที่ไหลมาจากทางเหนือนะครับ แล้วไม่มีที่ไปนะครับ เพราะว่ามีคลองชลประทานขวางกั้น นะครับ ก็จะสะสมเรื่อยๆครับ แล้วก็มาท่วม ที่เกษตรกรปลูกข้าวนี่นะครับ จะได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ย นะครับ ปริมาณจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีการแก้ไขปัญหาหรือฝนตกลงมาอีกนะครับ ก็เกษตรกรโดยเฉพาะเจ้านี้นี่ มากกว่าสิบไร่นะครับจะได้เกี่ยวอยู่แล้วก็น่าจะน้ำโดนน้ำท่วมนะครับอยู่ระเบียงกาแฟนะครับ ก็เป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของตำบลวังไม้ขอน นะครับ หมู่สองตำบลวังไม้ขอนนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ เคยถ่ายรูปกันสวยๆตอนนี้ก็น้ำท่วมแล้วนะครับ เห็นข้าวเหลืองๆนู่นก็กำลังจะได้เกี่ยว อ่า ไม้ที่ผมปักไว้นะครับ ก็คือเมื่อวันที่แล้วเนี่ย น้ำอยู่ในระดับใช้ ชายน้ำจะอยู่ที่ตรงไม้นะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่า น้ำขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ฝนก็ ตกลงมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสวนของผมนะครับ เป็นสวนไผ่กิมซุง ก็ปาฏิหาริย์นะครับที่มีพืช อะไรที่ขึ้นได้นะครับ นะครับไผ่กิมซุงพอดีไผ่กิมซุงหรือตระกูลไผ่เนี่ยมีรากอากาศนะครับ น้ำท่วมเป็นเดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับ นะครับ แทนที่จะได้ผลผลิตนะครับ ในฤดูฝน ก็ต้องโดนน้ำท่วม